สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอแกงจืดปลาหมึกยัดไส้ครับ เริ่มกันเลยนะครับ วันนี้เราใช้ปลาหมึกขนาดกำลังดี 9 ตัวครับ บ้างตรงส่วนแหลมสุดนิดหน่อยเพื่อให้อากาศผ่านสะดวกเวลาใส่ไส้จะได้ง่ายๆครับ หมูบด 200 กรัม 3 เกลือ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ วุ้นเส้นตัดให้เล็กๆ 40 กรัมครับ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นำไปใส่ในปลาหมึกครับ ใส่ไปประมาณ 3 ใน 4 ส่วนนะครับ ไม่ต้องเต็ม เดี๋ยวเวลาต้มจะล้นออกมาไม่สวยงามครับ เสร็จแล้วบั้งให้เป็นรอย 3 บั้งครับ เวลาต้มน้ำร้อนจะได้ซึมซาบเข้าไปได้ดีทำให้สุกทั่วถึงข้างในครับ ต้นหอมผักชีขึ้นช่ายไชเท้าแครอท3เกลอซีอิ๊วขาวซุปก้อน ตั้งน้ำ 1000 ml พอเดือดใส่3เกลอ1ช้อนโต๊ะ ซุปก้อน1ก้อนครับ น้ำเดือดใส่ไชเท้าและแครอทตามชอบครับ ใส่หมูบดถ้ามีเหลือครับ ผักและหมูบดเริ่มจะสุกครับ ลดไฟลงเป็นเดือดอ่อนๆแล้วใส่ปลาหมึกลงไป ไม่ต้องคนนะครับ ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองออกบ้างนะครับ ต้มไปประมาณ 10 นาทีปลาหมึกยัดไส้ของเราก็เริ่มจะสุกแล้วครับ เติมซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ โรยต้นหอมผักชีขึ้นช่าย ผักสลดก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้แล้วครับ แกงจืดปลาหมึกยัดไส้ รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ